สวัสดีค่ะนักเรียนป.3 ทุกคนพบกับคุณครูมาลีในรายวิชาภาษาไทยค่ะวันนี้เป็นวรรณคดีลำนำนะคะตามตารางสอนไปเตรียมหนังสือเลยค่ะ สองเล่มนี้นะคะ ครูยังอยู่ที่บทที่3เรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเราไปอ่าน อาขยานวิชาหนาเจ้าดีกว่าค่ะโดยคุณครูมาลีตั้งทางทำโรงเรียนสุขใจวิทยาของเรา นะคะเปิดหน้า56ค่ะ วิชาหนาเจ้าอันนี้เป็นบทอาขยานที่นักเรียนต้องท่องนะคะป.3 ท่องวิชาหนาเจ้า กับเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะสอง บทอาขยานสองบทนะคะ เรามาอ่านกันก่อนเนาะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐนักหนา ชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคลนะเป็นบทอาขยานที่ในหนังสือปฐมกกาฉบับหอสมุดแห่งชาตินะคะเป็นบทอาขยานหลัก ที่นักเรียนต้องท่องให้ได้นะป.3 <coughs> ขอโทษ นี่เราลองมาแปลดูเนาะ เกิดเป็นคนเขาบอกเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนนะคะหนังสือเนี่ยต้องเรียนนะถ้าไม่รู้ล่ะ ถ้าไม่รู้หนังสือหรืออ่านหนังสือไม่ได้ อดสูอายเขานะอายเขา เพื่อนเพื่อนอ่านได้แต่เราอ่านไม่ได้ก็จะถูกเพื่อนเย้า นะว่าเราได้ว่า โง่เหมือน อะไรดีนะ โง่ไม่รู้หนังสืออ่านไม่ได้อย่างนี้นะเพื่อนผู้คนก็จะว่าเอานะถ้า ไม่รู้หนังสือบางคนเกิดมานะไม่รู้วิชา อยู่ไปจนโตเลยนะ เลยต้องไปเป็นข้าเขาคือไปเป็นลูกจ้างเขาหรือไปเป็น กุลีเดินตามถนนไม่มีที่ไม่มีงานมีการดีๆนะ เพราะไม่รู้หนังสือนั่นเองนะ บ้างก็เป็นคนโซ หาเก็บขยะขายนะหรือก็เป็นขอทานนะคะ ถ้ารู้วิชา นี่คนไม่รู้วิชานะนี่ถ้าไปรู้วิชาล่ะ ประเสริฐนักหนาชูหน้าราศีโอ้ย มีวิชามีงานมีการทำเนาะแต่งตัวสวยงามจะไปแห่งไหน ก็มีคนเขา จ้างไปทำงานเนาะเขาบอกอ๋อถ้าเธอมีวิชาความรู้ฉันจ้างเธอทำงานแหละ ทีนี้จนก็เลยไม่จนนะคะเมื่อมีงานทำก็มีเงินเนาะสวัสดีมงคลเป็นมงคลกับชีวิตเองเห็นไหมเห็นเปล่าว่า เกิดมาจะต้อง ร่ำเรียนนะหาความรู้ใส่ตัวเนาะอย่าขี้เกียจอย่ามัวแต่นั่งเล่นเกมนะคะเดี๋ยวโตไปจะ หางานหาการไม่ได้นะคะไปต่ออ่ะทีนี้คุณมีบทอาขยานที่ท่องเป็นแบบ เพราะๆอ่ะค่ะ ให้เรียนดูเนาะป่ะรอแป๊บนึงครูเข้าสไลด์ครูเข้าไปที่วิดีโอของเราดีกว่า ไปเลยเนาะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่3วิชาหนาเจ้า จากประถมกอกาฉบับหอสมุดแห่งชาติ ในหนังสือเรียนภาษาไทยชุดพื้นฐานภาษาชั้นประถมศึกษาปีที่3เล่ม2การอ่านทำนองเสนาะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้อดสู้อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเงา ว่าโง่ ลางคนเกิดมาไม่รู้วิชาเคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเงาเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนาชูหน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร ไม่มีสวัสดีมงคล
จบไปแล้วจบไปแล้ว เพราะไหมคะจบไปแล้ว กลับมาที่สไลด์ของเราเหมือนเดิมนะ ร้องเป็นทำนองเสนาะเนาะ ไปต่อเลย ไปที่หน้า57เรามาอ่านเนื้อเรื่องของเราต่อ เรายังอ่านกันไม่จบเนาะ อ่านเลยค่ะอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ นี่เป็นบทร้อยกรองง่ายๆสำหรับให้เด็กๆฝึกอ่าน คนขายหนังสือเร่ อธิบายเมื่ออ่านจบ เรื่องนี้บอกให้เรารู้ประโยชน์ของการเรียน ถ้าเราไม่รู้หนังสือ หรืออ่านหนังสือไม่ออก คนอื่นๆก็จะหัวเราะเยาะเอาได้ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้เขารู้สึกอายที่อ่านหนังสือไม่ออก จึงไม่กล้าพูดอะไรอีก คนขายหนังสือเร่สังเกตได้ เขายิ้มและลูบหัวเด็กชายตัวเล็กเบาๆไม่เป็นไรอ่านหนังสือออกไม่มีใครอ่านหนังสือออกตั้งแต่เกิดหรอกนะ ถ้าอยากอ่านหนังสือออก เราก็ต้องเรียนหนังสือ ต้องขยันไปโรงเรียนทุกวัน และต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวัน ถ้านักเรียนอยากอ่านหนังสือเก่ง ก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆเด็กชายตัวเล็กพยักหน้ารับอีกครั้ง คราวนี้ เขายิ้มออกมาได้ เธออยากได้หนังสือเล่มไหนล่ะ เลือกหยิบเอาสิ ฉันจะให้เธอไว้อ่านโดยไม่ต้องซื้อนะ เด็กชายตัวเล็กทำตาโตเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แล้วพี่จะให้หนังสือผมจริงๆนะครับ เขาถาม ใช่ดิ คนขายหนังสือเร่บอก ฉันจะให้เธอไว้หัดอ่าน ถ้าเธอขยันอ่านบ่อยๆไม่ช้าก็จะอ่านได้ เด็กชายยิ้มอย่างดีใจและพูดว่า ขอบคุณครับ แล้วรีบเลือก หนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง หนังสือที่เขาเลือกเป็นหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ เขาอยากได้หนังสือเล่มนี้มานานแล้ว ต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะอ่านไม่ได้ก็จะอายเขาเนาะเพื่อนฝูงก็จะว่าโง่เนาะ เพราะนั้นนักเรียนต้องฝึกอ่านอยู่บ้านอย่าทิ้งหนังสือนะคะเดี๋ยวอ่านไม่คล่องไปต่อเลยค่ะ ยังมีอีกไปที่หน้า58ใต้ร่มไม้ใหญ่อากาศสดชื่นเย็นสบายคนขายหนังสือเร่กับเด็กชายตัวเล็กกำลังช่วยกันเก็บหนังสือใส่กระเป๋า คนขายหนังสือเร่มีความสุขที่ได้อ่านหนังสือให้เด็กชายฟัง เด็กชายตัวเล็กก็มีความสุขที่ได้หนังสือจากคนขายหนังสือเร่ผู้ใจดี เขาบอกตัวเองว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้ทุกในเร็ววัน และหากคนขายหนังสือเร่ผ่านมาอีกครั้ง เขาจะได้อ่านหนังสือคนขายหนังสือเร่ฟังบ้างแน่เปล่าเขามีจุดมุ่งหมายแล้วค่ะเขามีจุด คนขายหนังสือเร่ไปจุดประกายให้เขา มุ่งมั่นที่จะอ่านหนังสือให้ได้เนาะ ไปที่การบ้านของเราเลยค่ะ เปิดที่หน้า59นะคะ เลือกคำที่ขีดเส้นใต้ เติมลงในช่องว่าง ให้ตรงกับความหมาย นะคะ ไปเลย เคอะเขอเก้อเขินกระดากอาย เอ๊ะคำไหนเนาะที่ขีดเส้นใต้พวกนี้เยาะอดสู ลางคนค่า หรือราศีปราณีมงคลเอาไหนดีคะ ครูเอาเคอะมาแล้วครูก็มาใส่ตรงนี้ นะคะเคอะแปลว่าเคอะเขิน นี่ให้นักเรียนไปหาในศัพท์ท้ายบทนะคะมันจะมีหมดเลยนะ ละอายใจครูเอาอดสูมาใส่นะคะ คนรับใช้ล่ะ ค่ะครูก็หยิบมาใส่นะ ความสง่าความดีงามของคนราศีครูก็หยิบมาใส่นะคะไปต่อที่หน้าอีกหน้าหนึ่ง หน้า60คนที่อดอยากยากจนก็คนโซ ไปต่อหมดแล้วให้นักเรียนหา มาใส่เองนะ คำศัพท์อยู่ท้ายบทนะคะเอาไปต่อเลย ต้องสั่งส่งงานคุณครูค่ะ QR code ค่ะ ID Line S456ZGNSZ บอกชื่อที่อยู่บอกชื่อเลขที่ด้วยนะคะบอกชื่อเลขที่ชั้นด้วย คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย